พี่เห็นคันนี้โอ้โหของพี่เบียร์ใบหยก
เบียร์ใบหยก
แหมเรียกเขาซะพี่เบียร์ใบหยกเลยนะเออเป็นรถที่สวยมากเลย อันนี้แต่งมาจากไหนอะหนาว
คือแต่งที่ไทยนี่แหละครับ
เหรอครับ
แล้วคนที่เลือกเนี่ยคือเจ้าของสำนักที่อยู่ญี่ปุ่น
โอ้โหสวยมาก
นั่นก็คือลุงที่ชื่อว่าลุงสโมกี้นากาตะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่า Top Secret เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นสำนักแต่งที่ใช้คำว่าอยู่ยาวนานมากๆในญี่ปุ่น แล้วเขาก็จะแต่งรถสปอร์ตของเขา มันจะเป็นงานแบบใช้เรียกว่าเป็น handcraft อะก็คือเป็นงานที่เขาทำเอง แล้วก็ใช้คำว่าก็ผลิตตามใจเจ้าของอู่นี่แหละ พี่เบียร์ถามว่าพี่เบียร์ใบหยกกับ Top Secret เกี่ยวข้องอย่างไร อธิบายให้เห็นภาพก็คือพี่เบียร์ใบหยกเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์จำหน่ายพวกอุปกรณ์ตกแต่ง
อ๋อ
ของ Top Secret ในประเทศไทย คือ Official เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น Official เลยที่ได้รับสิทธิ์ในการจำหน่ายชุดแต่งในประเทศไทย ทีเนี้ยเขาก็ทำรถหลาย ๆ รุ่น ทีเนี้ยเขาก็เลยนึกว่า เอ๊ะ บ้านเราอ่ะคือรถกระบะมันเป็นอะไรที่ชัดมาก ๆซึ่งลุงสโมกี้เขาก็มาไทยบ่อยแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยจริง
อ่าฮะ
ๆเขาก็อยากแต่งรถกระบะนะ
อืม
ก็ เสนอว่าเอ๊ะอยากให้ลุงอ่ะเลือกรุ่นไหน ปรากฏลุงเจ้าของสำนักเนี่ยลุงสโมกี้เนี่ยเลือก
เลือก
isuzu คือในญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ยเขามีความหลังคือสมัยก่อน isuzu ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะมีกระบะไซส์เล็กขาย
ครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่ามีความผูกพันมากๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเอามาแต่งก็น่าจะเท่ดีก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้
อืม อ๋อแล้วเขาก็เลยเลือกตัวพี่เบียร์ก็เลยเลือกตัว Highlander
ใช่
แต่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 Max Force เพราะว่าอย่างพี่เบียร์เนี่ยเขาเป็นประเภทแบบว่า
ใช่
เขาอยู่ตึกสูง
ขับรถเร็วๆ
ใช่
<laughs> ตึกสูง
ไม่ใช่อยู่ตึกสูงเป็นคนชอบความเร็วนะแล้วรถเขานี่มีความสวยมาก
ใช่ ใช่ รถคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการปรับจูนในเรื่องสมรรถนะแต่หลายสิ่งหลายอย่างเดิมและแรงโดยที่ไม่มีควันดำจริงถ้าสังเกตตัวรถเนี่ยจะเตี้ยกว่ารุ่น Highlander ปกตินะ
ก็นั่นแหละเด็กพี่ว่ารถมันดูเตี้ยๆเหมือนมันโหลดลงมานะ
ใช่ใช่คือเขาต้องการดีไซน์ออกมาให้มันมีความคล้ายๆกับรถสปอร์ตอะไรประมาณนี้พี่ว่าสีที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเป็นการ
มันโหลดลงมา อ๋อ
wrap หรือการทำสี
เป็น wrap เนี่ย wrap
อันนี้แรป
อันเนี้ยอ่ะใช่แต่อันนี้
อันนี้แรป อันนี้น่าจะ
อ๋ออันนี้น่าจะทำสีนะ
ทำสีทำสีเพราะว่ามันเนียนก็แบบ
พี่ตอบถูก
เอออันนี้น่าจะทำสี
เขาทำคือวันแรกที่เขาได้รถมา
อืม
เขาส่งทำสีเลย
เหรอ
ทำสีแล้วก็ทำแบบถึงห้องเครื่อง
โอ้
ใช่
เพราะนั้นข้างในก็คือจะเป็นสีนี้ด้วย
ใช่เบาะเป็นสีทอง
เบาะ
Recaro นะ
Recaro ใช่
โอ้โห
โอ้โหนี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมเบาะ
สวยมากอะของพี่เบียร์ใบหยกอะต้องบอกเลยนะเขาเป็นแบบจอมแต่งรถเลยนะสำหรับพี่เบียร์ใบหยก
ใช่ มีอย่างหนึ่งอันเนี้ยที่แต่งเนี่ยจริง ๆ แล้วมันแค่แบบเขาเรียกว่าไงดีมันก็เป็นไฮไลท์เนาะแต่จริง ๆ มีอย่างหนึ่งที่พี่เบียร์เขาทำก็คือเขาทำชุดแต่งสำหรับ Isuzu D-Max แล้วเป็นของ Top Secret โดยเฉพาะ
โอ้โหอันไหนอะ
นี่ที่พี่กิฟจับอยู่ใช่นี่
อ๋อจับอยู่เนี่ยนะโอ้โห
อันนี้คือตัวที่เรียกว่าเป็นฝากระบะที่ทำเป็นคาร์บอน
มันจะเบามากเลยสิ
อ๋อ
แต่อันนี้คืออย่างนี้มัน